สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็การติดตั้งโปรแกรม Python ครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับการฝึก เขียนโปรแกรม คอมพิวเตอร์ครับ ก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ โดยการเข้าที่โปรแกรม Google Chrome นะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่เว็บไซต์ของโปรแกรม Python นะครับ เราก็พิมพ์นะครับ python.org ครับ python.org ครับ จากนั้นก็กดปุ่ม enter เข้าไปสู่เว็บไซต์นะครับ หน้าเว็บไซต์ของ Python นะครับ ก็จะมีเมนูดาวน์โหลดนะครับ เราก็เอาเมาส์มา คลิกที่เมนูดาวน์โหลดครับ เวอร์ชั่นที่ผมทำการดาวน์โหลดณตอนนี้คือเป็น Python 3.11.4 ครับ ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดณตอนนี้ครับ ก็คลิกที่ปุ่มนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ทำการเริ่มนะครับดาวน์โหลดนะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็ เข้าไปที่โฟลเดอร์ นะครับ ที่เราดาวน์โหลดมา ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดครับ ก็จะได้โปรแกรม Python นะครับ ความจุประมาณ 24 เมกครับ ต่อไปเราก็จะทำการติดตั้งนะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวาครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง Run as Administrator คลิกที่ปุ่ม Yes ครับ จากนั้นก็คลิกที่ลิงก์นะครับ Install Now โปรแกรมก็จะเริ่มทำการดาวน์โหลด ตัว ไฟล์ต่างๆนะครับ แล้วก็ติดตั้งลงไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราครับ ตรงนี้ก็ใช้เวลาไม่นานมากครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสเปคของเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ถ้าเครื่องแรงก็ใช้เวลาติดตั้งแป๊บเดียวครับ ช่วงนี้เราก็รอให้โปรแกรม ทำการติดตั้ง ไฟล์ต่างๆ ลงไปให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับตอนนี้ก็ โปรแกรม Python นะครับ ติดตั้งลงไปที่เครื่องของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นข้อความนะครับ Setup was successful นะครับ เราก็คลิกที่ปุ่มโค้ดได้เลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีกว่าๆนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ ควรที่จะทำการ restart เครื่อง 1 รอบนะครับ เมื่อ restart เครื่องเสร็จนะครับ เราก็มาเช็คดูโปรแกรมนะครับ ก็ คลิกที่ปุ่ม start นะครับ แล้วก็พิมพ์ ชื่อโปรแกรมนะครับ Python ครับ ก็จะมี ไอคอนนะครับ มี ลิงก์ให้เราคลิกนะครับ ก็จะมี Python นะครับ 3.11 นะครับ แล้วก็ IDLE Python 3.11 นะครับ ให้เราใช้ ตัวไอคอนตัวนี้นะครับ IDLE นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการทำการ เปิดตัวไฟล์ โปรแกรม Python ครับ ก็จะได้หน้านี้มานะครับ เวลาเราจะพิมพ์ คำสั่งต่างๆ เราก็คลิกที่เมนูไฟล์นะครับ เลือก New File ครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์คำสั่งต่างๆ ได้เลยครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะแนะนำวิธีการใช้คำสั่ง ในภาษา Python ครับสำหรับวันนี้ ก็เป็นการแนะนำการดาวน์โหลดแล้วก็การติดตั้งในเบื้องต้นครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ